เนาะที่จริงมันนี่ผัวปะ
โดย ผัวปะ
ที่จริงมันผัวปะเนาะ
ต้องเขียนคอนเทนต์ใหม่
<laughs>
อ
ผัวปะ
เจ้าเนาะอันนี้ก็คือผัวถิบจ้ะพี่
า
แม่น
น้องเอ้ย
เจ้า
ถิ่มก็แม่น เทก็แม่นปะก็แม่นเนาะ
<laughs> โดย
ๆ เออ
ผัวปะ
ครบชุดอยู่ในหั้นแหละ
เจ้า
ผัวปะพี่น้องเอ้ยที่ให้เฮาไป ยึดอยู่กับอันอดีต
อืม
อดีต
เก่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย โดย
เจ้าคนเฮามันต้องเดินต่อไป
โดย
เดินไปทางหน้าเนาะ
เจ้าบ่แม่นว่าสิหยุดอยู่กับอดีต
โดย
เนาะ
เจ้า
โดย
ก็เรื่องเสียใจมันก็กับผู้คน
โดย
โดยแต่ว่าเฮา
ถูกไผก็บ่ดีเนาะ เรื่องนี้อะเนาะ
เจ้า
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ภายใน ประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาซันบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวลาซันเองก็ได้เดินทางมา บ้านค้อเนาะ บ้านค้อเมือง จำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่งมามื้อนี้ก็จะมาเยี่ยมมายามทาง ครอบครัวของ น้องแก้วเนาะ น้องแก้ว ซึ่งว่าทางเพิ่นก็ได้เป็นแม่ฮ้าง ผัวถิ้มเนาะ หรือว่าผัวปะนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง คือมามื้อนี้ก็ มาฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะ มากับทีมงานหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะมาฮอดเรือนฮอดซานแล้ว อันนี้ก็คือทางเรือนเพิ่น ซั่นแต่ จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปถามเรื่องราวข่าวคราวของเพิ่น ว่า ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น อยู่จั่งใดเนาะ หลังจากที่ ผัวเพิ่นปะเพิ่นถิ้ม พาไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องสบายด
ดี
สบาย
ี มาฮอดมาถึงเรือนซานเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ก็
อยากขออนุญาตบาดคำ
เจ้า
ถามชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะ
เจ้า
โดย
เพราะว่าเราก็ มาพ้อเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะลุงใหญ่
เป็นครั้งแรก
เจ้า
โดย
ยังบ่ทันรู้ชื่อเสียงเพิ่น
โดย
ชื่อจั่งใดน้อ
ชื่อแก้ว
ชื่อแก้วเนาะ
โดย
อ๋อ อายุจักปีแล้วเนาะ
อายุ 28
28 ปี
โดย
อ๋อ
โดย
อายุเพิ่น28 ปีเนาะ อัน เป็น แม่ฮ้างบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเป็นแม่ฮ้าง
เออ เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
หย่ากับผัวกับ นั่นนี่จักปีแล้ว
หย่าปีนี้แหละ
โอ้ หากะหย่านี่บ่
โดย
ได้จักเดือนแล้ว
ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละ
อ๋อ 4-5 เดือนเนาะ
โดย
คือว่า เราก็ขออนุญาตบัดคำถามทางการเป็นอยู่อาชีพเพิ่นเนาะ ปัจจุบันนี้อาชีพเจ้าเฮ็ดหยังนะ
ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าแต่ผ่านมาเนี่ยเรามีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวบ่
โดย โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อ๋อ
บัดแล้วไร่แล้วนาก็บ่จักแนวสิเฮ็ด
อ๋อ ก็เลยว่าอยู่
ก็
ไปนั่นซื่อๆเนาะ
โดย
อ๋อ ก็เราก็ ขออนุญาตถามอีกพี่น้องเนาะเราก็เป็นการเสียมารยาทแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเราเข้ามาในครั้งนี้เราก็อยากเจาะลึกเข้าไป เนาะ
โดย
เพราะว่าก็มีเคสอื่นที่ผ่านแบบว่าเพิ่นก็ได้ถ่ายเข้าไปแล้วเนาะแต่เราก็สิมาถ่ายออกแบบอื่นก็คือสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะ
โดย โดย
ก็คืออยากถามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวหรือว่าการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ก็คือว่าได้เลิกลากับผัวนี่ก็เลิกใหม่ๆแม่นบ่
โดย
โดยเราก็อยากขอมารยาทแบบว่าเสียมารยาทแหน่อยากถาม
<laughs> บ่เป็นหยังถามได้
เรื่องนั้นเนาะ
โดย
แบบว่าเราเลิกลานี่ก็แบบว่ามันมีข้อผิดพลาดแนวใดแบบว่าเราแบบว่าบ่ถูกบ่ต้องกันบ่หรือว่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะ
อืม
แบบว่า คนบ่ได้ค่อยอยู่นำกันหั้นนะ
อ๋อ
คนบ่ค่อยอยู่นำกันแบบมีความห่างเหินแหน่หั้นนะ
เจ้า
อืม
แล้วก็แบบโลกโซเชียลทุกมื้อนี้เนาะ
อ๋อ
มันก็หลายรูปแบบ
โดยๆๆ
แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ยังงงอยู่ว่า เออ เลิกเพราะหยังหั้นนะ
เลิกเพราะหยัง
โดย
เพราะว่าทาง อันสามีเจ้านี่อยู่นำกันบ่
ตอนอยู่เฮ็ดงานกรุงเทพก็แยกกันอยู่
แยกกันอยู่
ข้อยก็เฮ็ดงานบ้าน เพิ่นก็เฮ็ดงานโรงงานแบบซี้นะ
เจ้า
คันว่าพื้นมาบ้านก็มาก็อยู่นำกันบ่พอได้เฮิง
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง
โดย
ก็ไป หรือว่าบ่ฮอดเดือนก็ไปแบบนี้หั้นนะ
เจ้าบ่ไปหรือว่าเพิ่น
เมื่อก่อนน่ะต่างคนต่างไป ไปเฮ็ดงานน่ะ
ออกไปเฮ็ดงานแล้วก็แยกกันเฮ็ด
อืม
แยกกันเฮ็ด
โดยในปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้อยู่บ้านบ่หรือว่าเพิ่น
เพิ่นอยู่ไทย
ปัจจุบันนี้เพิ่นก็อยู่ไทย
โดย
ก็คือว่าเลิกรากันนี่ก็แบบว่าเพิ่นได้ขึ้นมาเว้ากันบ่หรือว่าแนวใด
บ่ เพิ่นโทรมา
โทรมามีแต่ว่าเลิก
โดย
อืม
โดย แต่ตอนอยู่นำกันก็มีเรื่องแบบมาฮ้องมาแฮงกันอยู่
โดย
ก็บ่ได้คิดว่าถึงขั้นว่าสิเลิก
ก็แบบว่าสาเหตุที่ว่าเพิ่นโทรมาบอกเลิกนี่เจ้าก็รู้อยู่บ่ว่าสาเหตุเพราะหยัง
ตอนมาตอนเกี่ยวข้าวหั้นอยู่นำกันน่ะก็เรื่องผู้สาว ก็คุยผู้สาวก็บอกว่า
อ๋อ
เออ บ่ให้คุยแบบว่าบ่ให้ลมผู้สาว แบบเรามีลูกมีเมียแล้ว
โดย โดย
ก็ตอบมาคำเดียวว่าลมซื่อซื่อบ่ได้คิดสิเอา บ่ได้จริงจัง
โอ
ก็นี่ก็คือแบบ
โอ
้
้
คือปล่อยผ่านก็คิดว่าเรื่องคุยเล่นลมเล่นซื่อซื่อหั้นนะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ
เราก็แบบบ่อยากมีปัญหาก็ตัดไป
เลยก็เลยว่าปล่อยเลยตามเลยไป
ปล่อยเลยตามเลย
แล้วมา
จนฮอดมื้อเขาลงไทย
โอ้
ลงไทยได้5-6 มื้อนี่แหละ ก็เลยโทรไปว่า เออ คือบ่เห็นโทรมา ลงไปตั้ง5-6 มื้อแล้วว่าซี้นะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ
ก็บอกว่าบ่อยากโทร เอ้า ว่ะ เป็นหยังคือบ่อยากโทร แบบเว้าคือบ่แม่นลูกบ่แม่นเมีย คือบ่แม่นลูกบ่แม่นเมียแล้ว เลิกกันเลยจบเลยว่ะ
โอ้
โอ
เว้าไปแนวนั้นเลย
้
เออ นั่นแหละ
ใจดำเติบเนาะ
โดย
ตอนนั้นน่ะน้องนี่อยู่เรือนน้องเองบ่หรือว่าอยู่กับ เรือนผัว
อยู่ อั่นเรือน อั่น เฮ็ดหาสองคนกับผัวหั้นแหละ
อ๋อเรือนแม่นเพิ่นสร้างนำกัน
โดย
โดยและน้องนั้นอยู่ท่า
อยู่ท่า
เพิ่นน่ะลงก่อน
โดย
อืม โดย
เว้าแบบซี้มาเราก็บ่จักแนวไปต่อหั้นนะ
เจ้า
ก็มีแต่ว่าเออเลิกก็เลิก แต่ว่าขออย่างหนึ่ง สิ่งที่หามานำกันน่ะแบ่งกันคนละครึ่ง
โดย
แต่เขาหั้นก็ยอมแบ่ง
โดย
ข้อยขอแต่รถจักรกับรถไถเขาก็ยอม แต่แม่เขาบ่ยอมบัดนี้
อ้าว
อืม
เออแม่บ่ยอม แม่หั้นคือแบบ มอบ แบบว่าให้แม่เว้าเองลูกบ่ต้องเว้า
เจ้า
อืม
อืม
แล้วก็ในเมื่อบ่ได้แล้วก็เลยว่าตัดสินใจเออบ่เอา เอาแต่รถคันเดียวมาแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ น้องตัดสินใจเองเลย
โดย
เจ้าก็คือว่าเราก็ถามอีกเนาะว่า น้องอันแต่งงานกันก็มีลูกนำกันจักคน
คนเดียว
คนหนึ่งเนาะอายุจักปีแล้ว
โดย ห้า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
ผู้ชาย
ชายเนาะ
โดย
ปัจจุบันนี้ก็ลูกเนี่ยมานำน้องบ่หรือว่า
บ่ เพิ่นอยู่นำแม่ย่าเพิ่น
อยู่นำแม่ย่าพู้น
เพิ่นเลี้ยงให้ตั้งแต่2 เดือน ซุข้อยก็ไปหาเงิน
อ๋อ
เอาลูกมาปะแล้วไปหาเงินบัดนี้
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ไปหาเงินหั้น8 ปี ปีนี้เป็นปีที่เก้าข้อยมาอยู่บ้านเกิดเรื่องเลยหั้นนะ
โดย โดยโดยโดย โดย
อืม
บัดนี้แหละอันทางลูกนั่น เพิ่นว่าจั่งใดซะน้องบ่ได้เอามาบ่หรือว่าเพิ่นได้
เพิ่นบ่ติดข้อย ข้อยบ่ได้เลี้ยงเพิ่น
อ๋อ
แต่เพิ่นก็รู้ว่าเป็นแม่ แต่เพิ่นก็ บ่มา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ติดหั้นนะ
โดยโดย
คันสิเอามาก็ย้านแบบเด็กน้อยแบบลำบากใจก็เลยปล่อยให้เพิ่นเลี้ยง
โดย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 
คันมีเงินก็สิส่งให้อยู่ซื้อขนมหั้นนะ
โดย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ เลิกลากับเพิ่นแล้ว
เลิกราแล้ว
หากแต่ว่าการเลิกรานี่ก็ออกจากปากเพิ่นเองเนาะ
ปากเพิ่นเองเพิ่น
เพราะว่าเจ้านั้นเป็นคนรออยู่บ้าน
โดย
ว่าซั่นซะ
ข้อยก็บ่ได้อยากเลิก แต่เขาบอกเลิกข้อยก็บ่ไปต่อบ่ได้หั้นนะ
อืม
อ๋อ ก็เลยตัดสินใจตอนนี้ก็มาอยู่เรือนพ่อเรือนแม่ก่อน
โดย
แต่ว่าก็ยังบ่ได้เว้าหยังกันบ่หรือว่ายังสิเว้าอยู่หรือว่าจบส่ำนี้
บ่เว้าบ่เว้าจบแล้ว
อืม
อ๋อแบบว่าน้องตัดสินใจว่าจบส่ำนี้เลย
มาถามพ่อก็ถามแม่ก็ว่าบ่ให้เว้า
อื
เออ
ม
ปล่อยให้ อั่น ให้เขาซะของก็ได้
อืม
โดยโดยโดยก็ถือว่าการเลิกราครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็น
แบบนี้หั้นนะ
เลิกราเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เจ้าเจ้าทางเราก็ได้เข้ามาถ่ายคลิป น้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพื่อว่าก็คือว่าแม่ฮ้างนั่นแหละเนาะ
เจ้า
โดย
เราก็ขออนุญาตเว้าเต็มปากเลยเนาะก็คือว่าแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังเว้าได้โดย
เจ้า
โดยมันก็เรื่องเป็น
อืม เราเว้าเรื่องความจริงเราบ่อาย
ปกติเนาะ
แม่น
โดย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 ก็นี่ก็คือ
แม่น
เข้ามาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือว่า แบบว่าเพิ่นก็เรียกร้องหยังบ่ได้หลายเนาะ
ยังบ่ได้
อืม
ก็แบบว่าถ้าว่า สมมุติว่าผัวเจ้านี่เนาะเราก็สมมุติว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปเจ้าซี้แล้วเพิ่นติดต่อเข้ามาเพิ่นอยากว่าเอออยากขอโอกาสคืนดีหรือว่าแนวนั้นแนวนี้เจ้าก็สิ คืนดีกับเพิ่นบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่
อือ บ่
อืม
คนแบบเคยแบบ
เพิ่นบ่ให้โอกาสเนาะ
<chuckles> บ่
ถือว่าจบเนาะ
อืม
จบแล้ว
เจ้าเจ้า ถ้าว่ามีผู้อยากโอ้อยากลมอยากพูดอยากคุยกับเจ้านี่เว้าง่ายๆเนาะก็คือว่ามีอยากผู้อยากเข้ามารักษาแผลใจนี่ก็ ในช่วงนี้เนาะ เจ้าก็สิรับอยู่บ่หรือว่า
ก็
ไปรับคนคุยคนหยังอยู่บ่นะ
รับ รับแต่ว่า
อืม
คนที่เข้ามาก็มีแต่ว่าเข้าเฟซบ่ได้
หรือว่ามันคือ้ว่ามันสิบ่เป็นการ
โอ
drama กันไปแบบว่าเออเลิกปั๊บก็คุยปึ๊บนี่มันสิเป็นไปแบบนั้นได้บ่หรือว่าน้องแบบว่า
อืม
น้องคิดแนวใด
อันนี้หั้นถามว่าเป็น drama ก็บ่ได้เพราะว่าน้องบ่ได้เป็นคนเลิกเขา เขาเลิกน้อง
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าว่าน้องเป็นคนเลิกเขาปึ๊บแล้วน้องไปเปิดตัวคนใหม่น่ะน้องอาจสิมี drama
เจ้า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 
เจ้า
เออเนาะเราบ่ได้ผิด
เพราะว่า
เออ
โดย
ทางน้องนี่บ่ได้เป็นคนเป็น
โดย
ผู้ที่บอกเลิกทางเนาะ
โดย
เจ้า
โดย
เพราะว่าทางผัวเพิ่นเป็นคนบอกเลิกเอง
อืม
เจ้า
โดย
เราก็อยากถามเพื่อความจริงใจเนาะ
เจ้า
เพราะว่าน้องก็บางเทื่อมี drama เพราะว่าเลิกปั๊บนี่คุยปั๊บเนาะ
โดย
มันก็เรื่องของอันนี้มันก็เรื่องของธรรมดา
โดย
เจ้า
เพราะว่าเราบ่ได้ผิดหยังเราก็ต้องหาที่พึ่งอีก
โดยเราบ่ได้ผิด โดย
เนาะเพราะว่าเราสร้างเราสามาก็หลายแล้ว
โดย โดย
สิ่งที่สร้างนำกันเราก็บ่ได้หยัง
บ่ได้
อืม
เนาะ
โดยแต่รถจักรคันเดียว
ก็บ่แม่น อ๋อ
รถจักรคันเดียวก็
อ๋อ
ยาก ขอเอาได้อย่างใด
อืมถือว่ามันบ่ยุติธรรมกับน้องเนาะ
บ่ยุติธรรม
แล้วสิขอถามคืนอีกแหน่เนาะ
เจ้า
คืออั่น เราเลิกกันหยังกันไปแล้วสิเป็นใบน้ำตอกน้ำตาลนี่ได้จีกหยังคักแน่แล้วบ่
บ่ บ่ได้มีขอ บ่ได้มีแต่ง
โอ้
แบบว่า พ่อหั้นแบบว่าคิดไว้ว่า เออ ทางเมื่อก่อนน่ะ ทางฝ่ายชายเขาก็บ่มีเนาะ
เจ้าๆ
พ่อก็คิดสงสารก็เลยแบบว่า เออ อยู่นำกันไปคันรักแพงกันหั้นนะ
อืม
คิดความสงสารหั้นนะ
อ๋อ เจ้า
เออ บัดบ่รู้ว่าคันมาเกิดเรื่องแบบซี้ก็ เออให้เขา
อืม
อ๋อ
แบบง่าย <chuckles>
เป็น เป็นจั่งซี้นี่เองเนาะ
ยังบ่ได้ทันแต่งเนาะ
ยัง
อ๋อ
โด
เป็นงานดอกงานดองอยู่บ่ทันแต่ง
ยังบ่ได้ทันได้แต่งยังบ่
ยัง
ซี้นะเออ
ทันได้มีใบน้ำตาลชานกลม
ยัง
โดยโดย
อ๋อ
อันที่ผ่านมาก่อนที่ว่าน้องจะได้อันคบกับอัน สามีของเจ้าคนนี้ที่ผ่านมานั่นก็คือว่าน้องมีอีกบ่หรือว่า
มี
อืม
อันนี้คือผัวคนที่สองของเจ้า
เออ
โดย
คนแรกๆเจ้าเลยซะเลิกคือกันบ่
เลิกคือกัน
แบบผู้ชายบ่เป็นผู้เลิกก่อนผู้ทำอิฐกะ
เขาติดผู้สาวคือกัน
โอ้
อ๋อ
แบบเดียวกัน
เนาะ
ผู้สาวแล้ว
แบบเดียวกัน
เลย
ก็ไปแบบเดียวกัน
เออ
มาแบบเดียวก็ไปแบบเดียว
ถือว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก
โดย
อืม
หนาวกับคนก่อนหั้น
<laughs>
ทางน้องมีลูกกับเขาแล้วบ่หรือทันได้มีกับคนเก่านะ
คนเก่าหั้นมีแล้ว
โดย กับคนเก่าก็มีแล้วผู้หนึ่งบ่
อืม
อยู่นำเขาตอนนี้
โอ
โอ้ก็
อื้ม
ตอนนี้ก็อยู่นำเขา
แบบเดียวกันเลยเนาะ
แบบเดียวกันไปแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเนาะ
อืม
แบบเดียวกันเลย
แล้วสรุปแล้วน้องก็เป็นแม่ฮ้างลูกสองตอนนี้เนาะ
โดย
อ๋อ เจ้า
แม่ฮ้างลูกสองแต่ลูกบ่ได้จักคน
บ่ได้จักคน
ลูกจักคนเนาะ
บ่ได้จักคน
มันก็ส่ำว่าบ่มีลูกซะไป
ลูก โดย
ส่ำมีลูก
<laughs> ส่ำว่าบ่ได้ลูกส่ำว่าแม่ฮ้างผู้เดียวซะ
เจ้า
โดยเป็นจั่งใดอันเรื่องลูกเรื่องเต้านี่ก็เฮามามื้อนี้ก็คิดสงสารหรือบ่หรือว่าคิดแนวใดกับลูกนี่นะ
ก็คิดสงสารอยู่ แต่ว่าคนแต่ก็ลูกก็สิเข้าใจบัดเขาใหญ่พู้นแหละ
แต่เฮา
อืม
บัดเขาใหญ่อาจสิเข้าใจตอนนี้เขายังบ่เข้าใจดอก
อ๋อ โดยๆๆ
มันก็เวลาเขาใหญ่พู้นแหละเขาสิเข้าใจของแบบพ่อแม่หั้นนะ
จ้าๆๆก็คือว่าเราก็บ่ได้เป็นฝ่ายไปเนาะ
โดย
โดยคือว่าทาง พ่อแม่นี่ก็บ่ได้เอาเรื่องหยัง
บ่ มักง่ายเออบ่ได้เอาหยัง
บ่ได้เว้าหยังมักง่ายเนาะก็คือว่าจบก็คือจบ
จบก็จบ
เจ้า
อืม
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ทางเราก็เป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
สู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
เจ้า
เพราะว่านี่ก็ พี่น้องเนาะเราก็มาถ่ายทำในมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ว่าน้องเพิ่นนี้ถ้าว่ามี ก็ วิงวอนอยากให้ FC เฮาเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปน้องเพิ่นก็บ่ให้ดราม่าทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้า
โดย
ทางที่เฮาสิดราม่าไปทางที่บ่ดีเฮาเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นดีกว่า
อืม
โดย
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ว่าทางน้องเพิ่นนี่เป็นถูกฝ่ายกระท
โดย
เจ้า
ำเจ้าเนาะก็ดู
แม่น
อืม
สงสารทางน้องเพิ่นทางเฮาก็เลยได้ ไปตามมาพี่น้องเอ๋ยมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวที่เพิ่นได้ ประสบอยู่ตอนนี้
พบพ้อมาเนาะ
โดยเนาะ
โดย
ก็เฮาก็นำมาก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
โดยก็ให้น้องเพิ่นสู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
โดยถ้าว่ามีผู้อยากโอ้อยากลมอยากพูดอยากคุยเนาะ
โดย
ก็ทางน้องนี่ก็ยินดีเนาะ
ยินดีโดย
เจ้า
อืม
ทักทายกันเข้ามาพี่น้องเลยเนาะเพื่อว่ามาเติมเต็มสิ่งที่น้องขาด
อืมสิ่งที่น้องขาด
เนาะ
โดย
ทางเฮาก็สิยินดีเป็นทางสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นสะพานหักเนาะ
โดย
ทางเฮาก็สิยินดีพี่น้องเอ้ยนะปกติลุงใหญ่ก็สิบ่ได้สัมภาษณ์เรื่องนี้
เจ้า
โดย
เนาะ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เฮาก็อยากให้ความเป็นธรรมกับน้องแน่
โดย เพราะ
โดย
บางเทื่อช่องอื่น
ว่าชีวิตเพิ่นก็เป็นน่าสงสารเนาะ
เจ้าเจ้าเพราะว่าช่องอื่นสัมภาษณ์ไปหลายช่องบาง
อืม
โดย
เทื่อก็จักสิว่าแนวใดเนาะ
โดย
ก็คือว่า มันก็ถูกแบบว่าดราม่ากันมาหลายแล้วก็คือว่าลักษณะแบบว่าปะปึ๊บคุยปั๊บ
โดย
อืมเจ้า
เนาะ บางคนก็ว่าอ้าวปะผัวปึ๊บแล้วเปิดใจปั๊บแบบนั้นเนาะ
อืม
อันมีแต่ว่าผัวปะแหละคืออยู่ผัวปะแล้วหา
อืม ผัว
ผัวปะ
คนคุยโดย
ปะเนาะเออ
เนาะ
เราบ่ได้ปะผัวเดะ
ผัวปะ
เจ้าบาง
โดย
โดย
เทื่อเราก็ใช้คำบ่ถูกเนาะ
เออ
โดยแม่น
อืม
บางเทื่อก็ว่าสิ ปะผัวปึ๊บ คุยปั๊บเนาะที่จริงมันนี่ผัวปะ
โดย ผัวปะ <laughs> ต้องเขียนคอนเทนต์ใหม่
ที่จริงมันผัวปะเนาะ
<laughs> เจ้าเนาะ
ผัวปะ
เออ
อันนี้ก็คือผัวถิบนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าเจ้า
ทิ่มก็แม่นเทก็แม่นปะก็แม่นเนาะ
โดย
เออ
<laughs> ครบชุดอยู่ในหั้นแหละ
ผัวปะ
เจ้า
ผัวปะพี่น้องเอ้ยที่ให้เฮาไป ยึดอยู่กับอันอดีต
อืม
อดีต
เก่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย โดย
เจ้าคนเรามันต้องเดินต่อไป
โดย
เดินไปทางหน้าเนาะ
โดย
เจ้าบ่แม่นว่าสิหยุดอยู่กับอดีต
โดย
เนาะ
เจ้า
โดย
ก็เรื่องเสียใจมันก็กับผู้คน
โดย
โดยแต่ว่าเรา
ถูกไผก็บ่ดีเนาะเรื่องนี้อะเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
โดย
อืม
ก็คือว่าอยากให้เห็นใจน้องแน่เนาะ
โดย
เจ้า
โดย
ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมานำกันนี่ก็ว่าน้องบ่ได้หยังเลย
บ่ได้
อืม
ก็ให้คิดเบิ่งตัวนี้แหละเนาะว่าสิเสียใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยเฮาก็กราบวิงวอนพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อยากให้มาเป็นกำลังใจน้องแน่บ่อยากให้ดราม่าเรื่องที่ว่า
เจ้า เจ้า
บางช่องก็เขียนไปก็คือเขาเว้าแหละเนาะถูกแน่บ่ถูกแน่พี่น้องเอ้ยบาง
โดย
ช่องก็อยากเอาแต่ยอดวิวก็มี
โดย
เจ้า
โดยเฮาก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้คุยกันวันนี้ก็คือสิเหมาะสมเลยเนาะ
อา
โดย
เจ้า
การเวลาพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
ได้มาโอ้ลมทักทายเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแน่ก็ขอขอบมกขอบใจทั้งน้องเพิ่นที่ให้ความร่วมมือให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้เนาะ
โดย
เจ้า
ทางเฮาก็บ่ได้ตกแต่งแปลงเรื่องพี่น้องเอ้ยนี่ก็
โดย แม่น
เว้าตามความ
คือเรื่องจริงเ
นี่คือเรื่องจริง
จริง
จ้
เว้าตามความ
คือเรื่อง
า
จริงเลย
จริง
เจ้า
เนาะอา
โดย
เฮาก็ขอขอบมกขอบใจน้องเพิ่น แล้วก็ขอขอบมกขอบใจทาง FC เนาะเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
เจ้า อืม
ขอให้ชีวิตน้องเพิ่นก็ดีๆขึ้นไปเด้อต่อไปนี่เนาะให้พบแต่สิ่ง
โดย โดย
อา
ดีๆ
โดย
โดยเริ่มกับชีวิตใหม่ก็ให้มี
โดย
ดีๆขึ้นนั่นแหละเนาะ
อืม
โดย
สุดท้ายนะครับก็กล่าวคำว่าสำบายดี
สบายด
สบาย
สบายดีี
สำบายดี